สิ่งที่จะต้องนำเสนอทุกท่านในวันนี้นะคะก็คือข้อสรุปจากที่ประชุมศบคเมื่อเช้าวันนี้นะคะ เรามาดูรายละเอียดจังหวัดสมุทรสาครกันนิดนึงค่ะ ถ้าจำกันได้นะคะในวันที่ สิบเก้า มกราคม วันนั้นเนี่ยนะคะดิฉันได้เสนอไปว่า ตัวเลขที่สูงๆเนี่ยประชาชนอาจจะรู้สึกกังวลแต่ส่วนใหญ่แล้วเป็นตัวเลขที่มาจากการค้นหาเชิงรุกในชุมชนและในวันนั้นก็ได้ขอความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นชุมชนตลาดหรือว่าโรงงานไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการขนาดใหญ่ขนาดเล็กนะคะให้ร่วมมือกับทางทีมระบาดวิทยาที่จะไปเคาะประตูบ้านแล้วก็ตรวจวันนั้นเนี่ยนะคะ สิบเก้า มกราคมมีการตรวจทั้งสิ้น เก้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า รายนะคะหมายถึงตรวจไปทั้งหมด เก้าพัน กว่ารายแล้วก็มีการรายงานผู้ติดเชื้อรายวันวันนี้ ยี่สิบสี่ มกราคมผ่านไปเพียง ห้า วันนะคะตัวเลขที่ตรวจทั้งสิ้นเนี่ยนะคะผ่านไป ห้า วันมากถึง หกถึงเจ็ดหมื่น เลยทีเดียวนะคะเราจะเห็นการทำงานที่หนักหน่วงเลย หนึ่ง วันเนี่ยหมายความว่าทีมเชิงรุกเนี่ยต้องตรวจทั้งสิ้นเกือบหมื่นรายนะคะแล้วก็ณวันนี้ ยี่สิบสี่ มกราคมพบผู้ติดเชื้อยืนยันแล้ว ห้าพันสามร้อยสามสิบสอง รายค่ะการที่ต้องตรวจแบบนี้นำไปสู่แผนที่ที่ทุกท่านเห็นหน้าจอตอนนี้นะคะก็จะมีการนำไป พยายามทำความเข้าใจกับตัวเลขที่พบ ทำให้เราได้สามารถแบ่งสมุทรสาครออกเป็นเขตอย่างชัดเจนค่ะ ในส่วนของพื้นที่ที่มีผู้ติดเชื้อ ถ้าดูตามภาพนะคะไม่พบเชื้อเลยก็จะเป็นสีเขียวพบเชื้อน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นสีเหลืองพบเชื้อมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นสีแดงก็จะแบ่งให้เห็นชัดเจนมากขึ้น ตัวเลขทั้งหมดเนี่ยนะคะทำให้จังหวัดทราบข้อมูลโดยคร่าวๆโดยประมาณการว่าจากการค้นพบผู้ป่วย ห้าพัน กว่ารายจากการตรวจไปทั้งสิ้น เจ็ดหมื่น รายนั่นหมายความว่าตัวเลขกลมๆง่ายๆก็คือที่ตรวจจะต้องเจอผู้ติดเชื้อ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าตรวจ หนึ่งร้อย ร้อยคนนะคะก็จะเจอคนติดเชื้อ เจ็ด คนถ้าตรวจ หนึ่งพัน คนจะเจอประมาณ เจ็ดสิบตรวจ หนึ่งหมื่น คนต่อวันมีความเป็นไปได้ว่าจะเจอถึง เจ็ดร้อย แต่นี่หมายถึงเป็นตัวเลขประมาณการเพื่อการกำหนดมาตรการอาจจะเจอตัวเลขน้อยกว่านั้นก็ได้นะคะแต่ใน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าเนี่ยทำให้ทุกท่านอาจจะคาดการณ์ได้ค่ะว่า อาทิตย์หน้าสัปดาห์หน้าตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปจากการที่จังหวัดระดมการตรวจเชิงรุกวันละหมื่นเนี่ยนะคะเราอาจจะยังพบเห็นตัวเลขที่ยังสูงขึ้นห้าวันถัดไปอาจจะมากถึง สองพัน ถึง สาม พัน เป็นไปตามที่เขาคาดการไว้นะคะและนอกจากนี้นะคะสิ่งที่สำคัญก็คือทางจังหวัดเนี่ยจะนำตัวเลขเหล่านี้ไปทำการตระเตรียมเตรียมอะไรบ้างพอเราพบว่ามีผู้ป่วยติดเชื้อเราก็จะเตรียมในเรื่องของการรักษาเช่นถ้าเขามีอาการจำเป็นต้องรับการรักษาในโรงพยาบาลเมื่อเช้านะคะท่านรองผู้ว่าก็รายงานว่าในภาคของโรงพยาบาลโรงพยาบาลสนาม Factory Quarantine เรามีความพร้อมสูงสุดเลยค่ะหมายความว่าถ้าเกิดว่าเจอมีผู้ติดเชื้ออาการหนักส่งเข้าโรงพยาบาลโรงพยาบาลมีเตียงพร้อมถ้าเกิดว่าเขาไม่มีอาการหนักมีสถานที่ที่จะกักกันเขาไม่ให้มีการแพร่เชื้อต่อไปก็มีความพร้อมเช่นกัน ดังนั้นนะคะท่านนายแพทย์สาธารณสุขก็ฝากขอความร่วมมือประชาชนด้วยนะคะเพราะว่าในนับจากนี้ไปอีก สี่ห้า วันจะยังคงมีการตรวจเชิงรุกอย่างเข้มข้นไม่ว่าจะเป็นโรงงานทั้งขนาดเล็กกลางใหญ่ตลาดชุมชนหอพักคนงานนะคะโดยนโยบายจะพยายามตรวจให้หมดให้เสร็จสิ้นภายในหนึ่งสัปดาห์ค่ะจากนั้นเนี่ยนะคะก็จะพยายามทำให้พื้นที่สีเขียวที่ท่านเห็นในตอนนี้อย่างเช่นยกตัวอย่างบ้านแพ้วนะคะบ้านแพ้วตอนนี้มีบางตำบลยังเป็นสีเหลืองนะคะเป้าหมายปลายสัปดาห์เราจะเห็นบ้านแพ้วเป็นสีเขียวให้หมดทั้งอำเภออย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือกระทุ่มแบนซึ่งตอนนี้เนี่ยบางส่วนแดงบางส่วนเหลืองเราพยายามทำให้เป็นการยึดคืนพื้นที่แดงจากกระทุ่มแบนหรืออำเภอเมืองกลับมาให้กลายเป็นสีเหลืองให้มากที่สุดนั่นก็คือมาตรการที่เราจะพยายามทำในช่วงสัปดาห์ที่จะเกิดขึ้นมาตรการดังกล่าวเข้มข้นอย่างนี้เพื่ออะไรเพื่อจะนำไปสู่การวางแผนลดหย่อนมาตรการค่ะเช่นหลายฝ่ายเริ่มถามนะคะว่าโรงเรียนจะเปิดได้หรือยังตลาดกลางกุ้งจะเปิดเมื่อไหร่แล้วก็ในส่วนของชุมชนไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารร้านประเภทไหนเปิดได้ประเภทไหนยังต้องเฝ้าระวังต่อตัวเลขเหล่านี้นะคะจะนำไปสู่การกำหนดมาตรการผ่อนคลายตั้งแต่ในช่วงที่หนึ่งนะคะก็คือสัปดาห์หน้าทางสมุทรสาครจะมีการค้นหาเชิงรุกอย่างเข้มข้นตั้งเป้าหมายทำให้สำเร็จทั้งจังหวัดนะคะแล้วก็จัดการให้การดูแลให้เบ็ดเสร็จเพื่อที่จะให้พื้นที่สีเขียวนั้นมากขึ้นแล้วก็ในส่วนที่ยังสีแดงก็จะทำให้กลายมาเป็นสีเหลืองมากขึ้นจากนั้นในช่วง หนึ่งถึงเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะจะมีการเก็บรายละเอียดพื้นที่ที่ยังมีความเสี่ยงค่ะและเชื่อว่าภายในช่วง แปดถึงสิบห้า กุมภาพันธ์นะคะการติดเชื้อก็จะค่อนข้างเบาบางสมุทรสาครจะเป็นตัวอย่างที่เราก็จะทำกันทั่วประเทศนะคะทั้งการผ่อนคลายทั่วประเทศจะใช้ ตัวเลขแล้วก็ระยะใกล้เคียงกัน ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคม ทุกๆพื้นที่จะช่วยกันเฝ้าระวังเข้มข้นมาตรการที่สุดดังนั้นพี่น้องประชาชนเองก็ต้องร่วมมืออย่างสูงสุดนะคะวันนี้มีการพูดถึงสถาบันอุดมศึกษาด้วยถ้าในสัปดาห์หน้าถ้าตัวเลขยังคงดีอย่างต่อเนื่องแบบนี้นะคะเราก็คาดการณ์ได้ว่าภายในต้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะสถานศึกษาอาจจะเปิดการเรียนการสอนในบางพื้นที่นะคะ ในส่วนของชุมชนหรือว่า สถานบริการร้านอาหารต่างๆให้เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดในสัปดาห์นี้คงจะต้องมีมาตรการออกมาให้ติดตามกันค่ะอย่างไรก็ตามคงต้องขอความร่วมมือประชาชนนะคะทั้งที่สมุทรสาครเองตอนนี้นะคะต้องเรียนว่าการค้นหาเชิงรุกนั้นระดมสรรพกำลังกันทั้งภาครัฐภาคเอกชนกันอย่างมากมายในส่วนของทีมแพทย์นะคะท่านจินตนาการนะคะว่ามีการตรวจเป็นวันละหมื่นเพราะฉะนั้นทีมของสมุทรสาครไม่เพียงพอแน่นอนค่ะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลเอกชนโรงเรียนแพทย์นะคะ ได้ข่าวว่าวันนี้ทีมไปถึงพื้นที่แล้วก็จะช่วยกันระดมตรวจค่ะรวมทั้งภาคเอกชนนะคะไม่ว่าจะเป็นหอการค้าไทยสภาอุตสาหกรรมตอนนี้ระดมกำลังกันอย่างหนักหน่วงเลยนะคะเพื่อที่จะทำให้สมุทรสาครนั้นสามารถที่จะยึดคืนพื้นที่สีเขียวมาได้ตามเป้าหมายค่ะ อยากจะขอความร่วมมือพี่น้องทั่วประเทศเลยนะคะช่วยกันปรบมือให้กับชาวสมุทรสาครพวกเขาทำงานอย่างหนักจริงๆพวกเราดูข่าวทุกวันเห็นความเคลื่อนไหวเห็นความก้าวหน้าของสมุทรสาครอยากให้ทราบว่าความคืบหน้าเหล่านั้นมาจากการทำงานหนักของคนจำนวนมากมายมหาศาลจริงๆนะคะแล้วก็อยากจะให้ส่งกำลังใจให้กับทุกๆฝ่ายที่กำลังทำงานอย่างหนักด้วยค่ะ สไลด์ถัดมานะคะอยากจะปิดท้ายว่าภาครัฐ ภาคพื้นที่ในแต่ละจุดมีความพยายามที่จะร่วมมือกันอย่างเข้มข้นแล้วในตัวเราเองก็ต้องมีความพยายามเข้มข้นเช่นกันมาดูนิดนึงนะคะว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ดูแลตัวเองเราไม่สามารถที่จะ ร่วมมือกับภาครัฐ เราไม่ใส่หน้ากากเราไม่คีปความระยะห่างอย่างเหมาะสมขออภัยนะคะ แมสหล่นไปนิดนึง อันนี้ทำความสะอาดทั้งโพเดียมและพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะ คือในส่วนของหน้ากากอนามัยเนี่ยทำไมเราถึงต้องใส่ถ้าใส่เนี่ยนะคะขณะที่เราไปในชุมชนเรามีโอกาสที่จะติดเชื้อน้อยมากถ้าเกิดว่าเราอยู่ใกล้ผู้ที่มีการติดเชื้อหรือผู้ที่มีความ สัมผัสเสี่ยงสูงแต่ถ้าเราใส่แมสไว้เนี่ยถือได้ว่าท่านป้องกันตัวเองได้อย่างมากมายอาจจะขออนุญาตให้ท่านดูนิดนึงนะคะ หลายครั้งเนี่ยการใส่แมสที่เราเห็นในชุมชนทุกวันนี้ค่ะ เราใส่แบบนี้ค่ะ เราเปิดจมูกอยู่นะคะ และหลายๆครั้งจะเห็นหลายหลายท่านใส่ไว้ที่ที่คางอย่างนี้ค่ะแล้วเวลาที่สอบสวนโรคเข้าไปคุยกับท่านท่านก็บอกว่าท่านใส่หน้ากากอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ต้องเรียนชี้แจงว่ามันไม่สามารถป้องกันได้ท่านต้องปิดให้มิดชิดนะคะและสิ่งสำคัญอีกสไลด์หนึ่งนะคะถ้าสมมุติว่าท่านป้องกันท่านตัวท่านเองอย่างดีที่สุดแล้วใส่หน้ากากก็แล้วเว้นระยะห่างล้างมือทำทุกอย่างตามที่รัฐบาลกำหนดนะคะ แต่ท่านยังได้สัมผัสผู้ติดเชื้อจำวงกลมเหล่านี้ไว้ให้ดีถ้าท่านอยู่วงในวงที่หนึ่งท่านสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อที่วงกลมสีแดงเนี่ยนะคะท่านถือได้ว่าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงจำเป็นต้องไปตรวจคัดกรองหาเชื้อทันทีแล้วก็พยายามที่จะกักตัวเองให้ได้ครบสิบสี่วันแต่ถ้าท่านเป็นวงกลมตรงกลางคือท่านไปใกล้ชิดกับผู้สัมผัสเสี่ยงสูงถือได้ว่าท่านยังเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำตรงนี้เนี่ยนะคะไม่ได้หมายความว่าท่านไม่ต้องทำอะไรหรือว่าไม่ต้องเฝ้าระวังอะไรก็ยังคงต้องเอ่อระมัดระวังตัวเองยังต้องใส่หน้ากากไม่พยายามไปในที่ชุมชนนะคะพยายามเลี่ยงการสัมผัสผู้อื่นเพราะว่าท่านอาจจะมีแนวโน้มที่ยังเป็นผู้เสี่ยงอยู่ได้นะคะอย่างไรก็ตามถ้าเราช่วยกันทั้งภาครัฐภาคประชาชนอย่างเข้มข้นแล้วแล้วตัวเลขยังเป็นไปตามที่ทางศบคคาดการณ์แบบนี้เชื่อว่าในอาทิตย์หน้าเราคงได้ยินข่าวดีการผ่อนคลายมาตรการในหลายๆจุดแน่นอนนะคะ ในลำดับถัดไปนะคะจะขออนุญาตให้เป็นการรายงานในภาคภาษาอังกฤษนะคะขอเรียนเชิญพบกับท่านณัฐภานุนพคุณนะคะท่านรองอธิบดีกรมสารนิเทศและรองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสำหรับวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ